ใหม่ชุดเครื่องครัวชาร์ป amethyst สวยหรูด้วยสีสันดุจอัญมณีสีม่วง
อืมสดชื่นจังเลยอ่ะฝ้าย
ใช่ไหมคะ
สายๆวันอาทิตย์แบบนี้เนี่ยนะคะได้เครื่องดื่มที่ดื่มแล้วรู้สึกสดชื่นสุขภาพดีแถมดื่มแล้วสบายท้องเนี่ยดีจังเลยเนาะ
ค่ะถ้าเอิญบอกว่าเมนูนี้ work อย่างนี้นะฝ้ายว่าเรามาแบ่งปันเมนูนี้กับคุณผู้ชมดีกว่าไหมคุณผู้ชมจะได้อร่อยแล้วก็สุขภาพดีไปกับพวกเราค่ะนี่เลยกับเมนู
ดีเลย
Kiwi and Pineapple Delight ค่ะเพียงแค่มีเครื่องสกัดน้ำผักผลไม้สี amethyst เครื่องนี้ค่ะ
ใช่ค่ะชอบมากเลยเพราะว่าสีสวยนะคะดูหรูหราแถมยังใช้เป็นเฟอร์นิเจอร์ประดับครัวได้ด้วยค่ะ
วันนี้เนี่ยเราจะทำด้วยเครื่องสกัดน้ำผักผลไม้เพราะอะไรรู้ไหมคะ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าเครื่องนี้นะคะปลอดภัยสุดๆค่ะเพราะว่ามีระบบ safety ค่ะเครื่องจะไม่ทำงานถ้าเกิดว่าประกอบไม่สมบูรณ์ทำให้สะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัยมากๆเลยค่ะ
แล้วก็สังเกตดูนะคะช่องใส่ผักผลไม้เนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่าปกติเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมเวลาเราใส่คือไม่จำเป็นต้องเสียเวลามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเลยค่ะสามารถใส่ชิ้นใหญ่ๆลงไปได้เลยแล้วก็ถ้าเกิดดูที่โถบรรจุกาดเนี่ยจะเห็นว่าขนาดใหญ่มากแสดงว่าเราสามารถทำน้ำผักผลไม้ได้ครั้งละปริมาณมากๆแน่นอนไม่ต้องเสียเวลาทำทีละนิดนึงนิดนึงอย่างเงี้ย
ค่ะนี่ ใช่ค่ะถูกต้อง
ไม่ไหว
ใช่ไหมถูกต้องค่ะนี่
มาทำเลย
ทำเลยนี่
ง่ายมากเลย
ง่ายมาก ได้กลิ่นสับปะรดออกมาเลยไหม
มากค่ะ
ชื่นใจ เรียบร้อยแล้วค่ะนี่แล้วเราจะปอกกีวีนะคะ
มา ต้องตกแต่งก่อนเนาะเป็นอาหารตา
ใช่ นี่นะคะเราก็เลือกใช้ผลไม้ที่เรานำมาทำเป็นน้ำสกัดนะคะอันนี้เราจะหั่นเป็นลูกเต๋าแล้วกันนะคะสำหรับการเลือกกีวีนะคะเราก็ควรเลือกที่มีผลแข็งปานกลางนะคะแล้วผิวเนี่ยไม่มีตำหนิไม่มีรอยช้ำนะคะแล้วก็ผิวเนี่ยไม่เหี่ยวย่น
ถ้าเหี่ยวก็แปลว่าแก่ไปเดี๋ยวมันเละไปเนาะ
แก่ไป อันนี้เราจะหั่นเป็นแว่นแล้วกันนะคะ
เอาไปแปะข้างๆไหมป้ายอ๋อโอเค
ใช่ค่ะแต่ว่าก็คือเราก็ควรจะหั่นบางๆเพราะว่าถ้าเกิดมัน มีความหนามากเกินไปเนี่ยเวลาที่เราแปะแล้วมันจะไม่อยู่นะคะ
นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อย
นี่
น่าทานมาก
ใช่ค่ะนี่นะคะรสชาติก็ดีด้วยแถมไม่ต้องปรุงนะคะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยรู้จักเลือกใช้ผลไม้ต่างๆมาผสมกันนะคะ
หลายๆคนเนี่ยบ่นนะคะว่าตอนทำง่ายแต่ว่าตอนทำความสะอาดตอนล้างเนี่ยยากแต่ว่าเครื่องสกัดน้ำผักผลไม้เครื่องนี้ค่ะไม่ยากเลยเพราะว่าแผ่นกรองสแตนเลสเนี่ยสามารถถอดออกมาล้างทำความสะอาดได้ง่ายค่ะและก็ที่สำคัญไม่เป็นสนิมด้วยและคุณผู้ชมนะคะถ้าสนใจเมนูนี้ค่ะสามารถเข้าไปดูสูตรเพิ่มเติมได้ที่ www.thaicity.co.th นะคะ
ค่ะและถ้าสนใจงาน DIY นะคะการทำอาหารฟิวชั่นหรือว่าการตกแต่งอาหารบนจานหรือว่าอยากพูดคุยกับฝ้ายในบล็อกนะคะก็เข้าไปได้ค่ะที่ www.sharpyclub.com ค่ะ